ถ้าคุณคิดว่าโลกนี้ปลอดภัยดี แสดงว่าคุณยังไม่ได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นที่หาดบอนไดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เพราะว่านี่คือฝันร้ายกลางวันแสกๆที่เปลี่ยนชายหาดสุดสวยให้กลายเป็นสมรภูมิเลือดในเวลาเพียงแค่ สิบ นาที กลางห่ากระสุนที่พุ่งใส่ฝูงชนนับพัน ชายคนหนึ่งที่ไม่มีปืน ไม่มีชุดเกราะ และเป็นเพียงพ่อค้าผลไม้ธรรมดาธรรมดากลับทำสิ่งที่ตำรวจสี่นายนั้นยังไม่กล้าทำ วันนี้แอดมินจะพาไปดูเบื้องลึกเหตุวินาศกรรมซิดนีย์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ และชายมุสลิมที่ยอมเสี่ยงตายเพื่อช่วยชาวยิว จนคนทั้งโลกนั้นต้องกราบหัวใจ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้เลื่อนดูฟีดหรือว่าชมข่าวตามรายการในโทรทัศน์ ก็น่าจะพอรู้เรื่องเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาที่หาดบอนไดในซิดนีย์ประเทศ Australia ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างงานฉลองเทศกาลฮานาคะ โดยทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นเหตุโจมตีที่พุ่งเป้าไปที่ชาวยิวโดยเฉพาะ ในวันแรกของเทศกาลซึ่งจัดงานที่มีชื่อว่าฮานาคะ by the Sea ซึ่งเป็นงานประเพณีที่เขาจัดกันเป็นประจำทุกปีที่นั่น การก่อเหตุเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ หกโมงสี่สิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่น และกินเวลานานประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นาที ในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง วีรกรรมความกล้าหาญที่เกิดขึ้น การตอบรับจากเจ้าหน้าที่รัฐทั่วโลก และข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนที่ลงมือก่อเหตุนั้นคือใครรวมถึงผู้ที่โชคร้ายต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วย เราจะรวบรวมรายงานทั้งหมดมาสรุปให้จบใน อี พี นี้ อี พี เดียว วิดีโอนี้จะแพ็คทุกอย่างให้คุณดูจบในครั้งเดียว และจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เหตุการณ์สยองนี้เริ่มขึ้นตอน หกโมงสี่สิบห้า นาทีของวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่หาดบอนได บริเวณที่เรียกว่าอาเชอร์พาร์ค ใกล้ๆกับสนามเด็กเล่นและบอนไดพาวิเลียน ซึ่งอยู่ติดกับหาดเลยมือปืนสองคนเริ่มเปิดฉากยิงจากจุดที่อยู่สูงกว่าบนสะพานลอยที่อยู่แถวๆนั้น โดยเล็งเป้าไปที่กลุ่มชาวยิว งานนี้มีคนมาร่วมงานกว่าพันคน ดังนั้นมันเลยเป็นพื้นที่ที่มีเป้าหมายเยอะมากสำหรับที่พวกเขานั้นจะก่อเหตุ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเลือกสถานที่แห่งนี้ อย่างที่บอกไป การโจมตีใช้เวลาประมาณสิบนาที มีเสียงปืนดังขึ้นหลายสิบนัดจากคนร้ายทั้งสองคน และแน่นอนว่าเกิดความโกลาหลขึ้นในทันทีที่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น ตอนแรกผู้คนคิดว่ามันเป็นเสียงจุดพลุเลยยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนก็เลยไม่ได้หนีกันในทันที จนกระทั่งเริ่มเห็นคนถูกยิงนั่นแหละถึงได้เริ่มสติแตกกัน ชายหาดถูกเคลียร์พื้นที่อย่างรวดเร็วผู้คนพากันวิ่งหนีตายไปตามหาดและถนนรอบๆคนแถวนั้นก็ช่วยกันปฐมพยาบาลคนที่ถูกยิงตำรวจตอบโต้ค่อนข้างเร็วและพยายามเข้าไปปะทะกับมือปืน อย่างไรก็ตามมีบทสัมภาษณ์หลายชิ้นที่คนบอกว่าตำรวจดูเหมือนจะกลัวที่จะลงมือ มันได้มีบทสัมภาษณ์หนึ่งจากชายชาวยิวสูงอายุคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และนี่คือบทสัมภาษณ์ของเขา นักข่าวถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างชายชาวยิวคนนั้นตอบว่ามีมือปืนสองคน คนหนึ่งมันอยู่บนสะพานอีกคนเนี่ยอยู่ข้างล่าง ยิงต่อเนื่องอยู่ประมาณยี่สิบนาที ยิงแล้วก็เปลี่ยนแมกกาซีนและก็ยิงต่อง่ายๆแบบนั้นเลยตลอดยี่สิบนาทีนั้นนะมีตำรวจอยู่สี่นายแต่ไม่มีใครยิงโต้ตอบสักคนไม่มีเลยเหมือนพวกเขาตัวแข็งไปเลยประมาณยี่สิบนาทีนั้นส่วนในคนก่อเหตุอะนะเขายิงแล้วก็เปลี่ยนแมกกาซีนไปเรื่อยๆผมเนี่ยมองเขาอยู่ตลอดเวลาแถมผมยังมีลูกเล็กสองคนที่อยู่กับผมในตอนนั้นด้วย ที่ผมเห็นนั้นเขามีทั้งไรเฟิลและก็ปืนพกยิงเอายิงเอาส่วนอีกคนอยู่ข้างล่างก็เริ่มขยับเข้าใกล้ฝูงชนไปทีละนิดแต่ที่น่าตกใจเนี่ยก็คือว่ามีคนหนึ่งในงานนี่แหละเข้าไปแย่งไรเฟิลเขาและก็ยิงกลับไปและนั่นคือคนหนึ่งที่ผมเห็นนะคนอื่นๆนี่ไม่แน่ใจ นักข่าวจึงถามต่อว่าเขาเล็งเป้าไปที่ใครกันล่ะชายคนนั้นก็ได้ตอบว่าโอ้ยทั้งฝูงชนนั่นแหละใครเป็นยิวมันยิงหมดอ่ะไม่สนว่าเป็นผู้ชายหรือว่าเด็กทุกคนเลยนักข่าวได้ถามต่อว่าเขาได้พูดอะไรไหม ผมไม่ได้ยินเลยจริงๆนะเสียงปืนมันดังมากจนไม่ได้ยินอะไรเลยผมอยู่ไกลเกินไปด้วยแหละเขาอยู่บนสะพานผมอยู่แถวๆเต็นท์แต่ว่าผมมามองเขาอยู่ตลอดผมรู้เลยว่าเขายิงยังไงเห็นไปยันปืนของเขาดูทรงเนี่ยมันตั้งใจเล็งมากเลยและก็ใช้เวลาประณีตมากในการยิงแต่ละนัดส่วนตำรวจที่ดูน่าสงสารโอ้ยอย่าให้พูดเลยดีกว่าพวกนั้นนะกลับไม่ยิงตอบโต้อะไรเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเออทำไมล่ะในตอนนั้นที่คุณเจอเหตุการณ์เนี่ยคุณคิดอะไรอยู่ผมนะเป็นคนอิสราเอลผมคุ้นเคยกับสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยที่นั่นนะแต่มันแย่มากที่มันมาเกิดใจกลางบอนไดแบบนี้แม่งโคตรแย่เลยเสียบรรยากาศ นักข่าวจึงถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืนนี้มันคืองานเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ชายคนนั้นก็บอกว่างานฮานากะงานของชาวยิวเราจัดทุกปีนั่นแหละวันอาทิตย์แรกของเทศกาลเราจะจัดกันที่นี่สำหรับผมมาชินแล้วล่ะแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันล่ะ นี่มันดูพยายามมากเลยนะที่จะฆ่าพวกเราเนี่ยมันคือการก่อการร้ายที่จ้องจะฆ่าแต่คนยิวไม่สนว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน แค่คุณเป็นยิวเนี่ยมันฆ่าหมด ถึงเวลาที่คนใน Australia เนี่ยต้องเข้าใจแล้วว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป้าหมาย เราเป็นพลเรือนเหมือนพวกคุณนั่นแหละ ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องมารู้สึกไม่ปลอดภัยในประเทศของพวกเราเอง นี่คือประเทศของเรา เราอยู่ที่นี่เราต้องรู้สึกปลอดภัยสิ นักข่าวก็ได้ถามไปถึงครอบครัวว่าปลอดภัยไหม เขาบอกว่าผมมากับลูกหกคน แต่ขอบคุณพระเจ้าทุกคนปลอดภัย และคนตายล่ะมีบ้างไหม ผมเห็นคนตายแน่ๆหกศพ แต่ที่เจ็บหนักๆเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆ หกถึงเจ็ด รายนี่แหละ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณอยากจะอธิบายอะไรที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ชายคนนั้นจึงตอบว่าผมมาเคยเป็นทหาร ดังนั้นผมเลยแค่เช็คว่าลูกๆผมยังโอเคไหม ถ้าทุกคนรอบข้างโอเค ก็เรียกทีมแพทย์ให้คนเจ็บ นั่นคือสิ่งที่ผมทำได้ และก็พาลูกๆวิ่งหนีไปที่รถ ก็ทำนองนั้น คุณเคยเป็นทหารที่อิสราเอลเหรอ ชายคนนั้นก็ได้ตอบว่าใช่ คุณเคยคาดคิดไหมว่าจะต้องมาเจอเขตสงครามที่หาดบอนไดเนี่ย เอาจริงๆเลยนะ ผมเคยคิดนะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องมาถึงแน่ ผมเห็นเหตุการณ์มาเยอะ แล้วก็รู้ว่ามันจะมา แต่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ ผมคิดว่ามันอาจจะมีแค่เด็กสักคนเดินเข้ามาแล้วก็ยิงกระสุนเพียงนัดเดียว ไม่ใช่ยิงกันแบบ ยี่สิบ นาทีแบบนี้ มันยิ่งกว่าหนังสงครามซะอีกคุณ บทสนทนานั้นก็จบเพียงเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีคนทั่วไปจำนวนมากที่คอยช่วยปฐมพยาบาลคนที่บาดเจ็บ มีอาสาสมัครมากมายที่ช่วยยื้อชีวิตของคนที่ถูกยิง ตำรวจใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีถึงจะเริ่มคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ และได้วิสามัญมือปืนหนึ่งในนั้น ซึ่งปรากฏว่าทั้งสองคนนั้นเป็นพ่อลูกกัน พวกเขาร่วมกันก่อเหตุ โดยคนที่เป็นพ่อนี่แหละที่ถูกยิงเสียชีวิต ส่วนคนลูกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ผู้บัญชาการตำรวจรัฐนิวเซาท์เวลส์และนายกรัฐมนตรี พวกเขาต่างประกาศว่านี่เป็นเหตุการณ์ก่อการร้ายที่มีแรงจูงใจมาจากความเกลียดชังชาวยิว นี่ถือเป็นการโจมตีที่แรงที่สุดอันดับสองของ Australia ตั้งแต่ที่เกิดเหตุสังหารหมู่พอร์ตอาร์เธอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่นี่คือเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เลวร้ายที่สุดในประเทศ นอกจากรอยกระสุนที่ทั่วไปทั้งบริเวณแล้ว ยังพบระเบิดแสวงเครื่องในรถของคนร้ายที่จอดอยู่ใกล้ๆนั้นด้วย แต่โชคดีที่หน่วยกู้ระเบิดเนี่ยจัดการกับมันได้ทันเวลา รายงานส่วนใหญ่ระบุว่ามีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า ราย โดยมีอายุตั้งแต่ สิบ ขวบไปจนถึงอายุ แปดสิบเจ็ด ปี โดยส่วนหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั้นเป็นผู้รอดชีวิตมาจากค่ายกักกันของนาซี และบางคนเป็นถึงผู้นำชุมชน มีผู้บาดเจ็บอีกกว่า สี่สิบ ราย หลายคนต้องนอนโรงพยาบาล โดยข้อมูลนี้ได้อัปเดตล่าสุดในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา มี ยี่สิบหกถึงสี่สิบ ราย ที่ยังคงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด บาดแผลส่วนใหญ่นั้นเป็นแผลจากรอยกระสุน บางคนอาการโคม่า รวมถึงตำรวจสองนายด้วย มือปืนที่เสียชีวิตคือ Sajid&Naveed Skram อายุ ห้าสิบ ปี เขามีใบอนุญาตครอบครองปืน และมีปืนที่จดทะเบียนหกกระบอก ซึ่งตำรวจเนี่ยตามยึดได้ทั้งหมด เขามา Australia ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยวีซ่านักเรียน และได้ถิ่นที่อยู่ในภายหลัง ส่วนนาวีดอาคราม ผู้เป็นลูก เขามีอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาเกิดที่นี่ คนลูกได้รับบาดเจ็บสาหัส และถูกส่งโรงพยาบาลเพื่อรอการดำเนินคดี เขาเคยถูกตรวจสอบโดยหน่วยข่าวกรองในปี สองพันสิบเก้า เพราะมีข้อมูลว่าเขามีความเชื่อมโยงกับรัฐอิสลาม หรือว่าไอซิสในซิดนีย์ หลังจากเหตุการณ์นี้ นายกรัฐมนตรีได้ประกาศว่าเขาจะยกระดับกฎหมายปืนให้มีความเข้มงวดขึ้นไปอีก ซึ่งจะเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เขายังบอกอีกด้วยว่าในช่วงหลังๆมานี้ เขาได้รับคำแนะนำให้ปรับกฎหมายจากหน่วยข่าวกรอง ซึ่งกำลังถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของภัยคุกคามจากกลุ่มที่ต่อต้านชาวยิว ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่พอร์ตอาร์เธอร์ เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เป็นการกราดยิงที่เลวร้ายที่สุดใน Australia มือปืนก็คือมาร์ติน ไบรอัน วัย ยี่สิบแปด ปี เขาได้สังหารคนไปทั้งหมด สามสิบห้า ราย บาดเจ็บอีกกว่า ยี่สิบสาม ราย อาวุธที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติ เหตุการณ์นั้นทำให้เกิดการปฏิรูปกฎหมายปืนระดับประเทศภายใน สิบสอง วัน แบนปืนกึ่งอัตโนมัติและปืนลูกซองทุกชนิด มีระบบจดทะเบียนที่เข้มงวด และมีการรับซื้อปืนคืนกว่า หกแสนสี่หมื่น กระบอก เพื่อนำไปทำลายทิ้ง เรากลับมาที่เหตุการณ์ในวันที่ สิบสี่ มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น ชายมุสลิม Australia วัย สี่สิบสาม ปี เขามีชื่อว่าอาเมด อัลฮาเมด เป็นพ่อลูกสอง เขาได้ทำสิ่งที่หลายคนนั้นไม่กล้าทำ เขาถูกยกย่องเป็นฮีโร่จากความกล้าหาญที่เหลือเชื่อ เขาเป็นคนซีเรียแต่กำเนิด แต่ตอนนี้เป็นพลเมืองของ Australia แล้ว เขาไม่มีประสบการณ์เรื่องปืนเลย แค่ไปนั่งกินกาแฟกับเพื่อนแถวๆนั้นพอดี ในช่วงที่ชุลมุน ในตอนนั้นเขาเห็นว่า Sajid กระสุนหมด และกำลังหลบอยู่หลังรถ อาเมดเลยฉวยโอกาสวิ่งเข้าไปชาร์จ แย่งไรเฟิลออกมาจากมือของมือปืน และเล็งปืนใส่เพื่อขู่ให้เขานั้นถอยไป แต่เขาไม่ได้ยิง พอคนร้ายได้วิ่งหนีไป อาเมดก็เอาปืนพิงไว้กับต้นไม้และยกมือขึ้น เพื่อบอกตำรวจที่มาถึงว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนร้ายนะ ในความโกลาหลนั้น เขาถูกยิงที่แขนหนึ่งนัด และบาดเจ็บอีกหลายจุด แต่การเข้าไปขัดขวางของเขา ช่วยหยุดการก่อเหตุและช่วยชีวิตคนได้อีกมากมาย ขณะที่เขากำลังแย่งปืนจากคนเป็นพ่อ นาวีฟคนลูก ที่ตอนนั้นกำลังอยู่บนสะพาน เขาก็ได้หันปืนและยิงใส่อาเมดอย่างน้อยสองนัด เขาได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์จอร์จ และได้เข้ารับการผ่าตัดอยู่หลายครั้ง ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม อาการของเขานั้นได้ดีขึ้นแล้ว ญาติของเขาบอกว่าเขานี่แหละ คือฮีโร่ตัวจริง พ่อแม่ของเขาก็บอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมาก ที่เขาสามารถช่วยชีวิตคน โดยที่ไม่สนเรื่องความต่างของศาสนา หลังจากเหตุการณ์นี้ ผู้นำรัฐต่างๆ ก็ได้ออกมาประณามความชั่วร้าย และยกย่องความกล้าของคนธรรมดาคนนี้ แม้แต่โดนัลด์ทรัมป์อีกแล้วเหรอ ยังเอ่ยชมอาเมดว่ากล้าหาญมากที่บุกเข้าไปชาร์จมือปืน และช่วยชีวิตคนได้เยอะ มีการระดมทุนโกฟันมีให้กับอาเมดซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดทะลุไปกว่า สามสิบหกล้านเจ็ดแสนบาท หรือราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน เพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ยต่างชื่นชมและเห็นในความกล้าหาญของอาเมดนั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์นี้ก็คือการก่อการร้ายที่แย่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Australia เราทุกคนควรจะประณามการก่อเหตุที่รุนแรงนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังต้องขอบคุณที่มีคนดีๆอย่างอาเมดที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนแปลกหน้าและมีความแตกต่างทางความเชื่อ เราคงต้องรอดูว่ารัฐบาลของ Australia จะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายอย่างไรต่อไปหลังจากนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างครับ อย่าลืมวิเคราะห์และพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ทางช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตามนะครับ แอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อมูลส่วนไหนที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้สึกไม่สบายใจ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ